สนับสนุนโดย
วันนี้อยากให้น้องสองคนนี้เขาโชว์เสียงหน่อยได้ไหม
นะเสียงต้องดีมากนะ
นะโชว์ร้องเพลง
ผ่านฝีมือฝรั่งเลือกมาแล้วนี่ต้องดีมาก
เอาสดๆตรงนี้เลยไหม
เดี๋ยวใครเลือกไม่ถูกว่าจะไปดูรอบไหนลองให้ร้อง เพลงเดียวกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณนี่เขาสลับกันเล่นคนละรอบคนละรอบอะไรอย่างเงี้ย
คนละรอบคนละรอบ
ไม่แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ารอบนี้เป็นคนนี้คุณไม่บอกด้วย
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับจะมี list ไว้เลยครับว่ารอบนี้ใครเล่น
เฮ้ยนี่ไม่คุณเขาไม่แบบเป็นไงเป็นไงจ๊ะรอบฉันเต็มเนี่ย ผมว่าน้องแก้มน้องแก้มเน็ตรอบเน็ตขายหมดยังอ่ะ
ต้องมีต้องเปิด
เอารอบของแก้มไปตู้ของเน็ตหน่อยได้ไหม ของแก้มล้นเนี่ย คุณไม่กลัวน้องเขาอย่างนี้กันเหรอ
มีไหมอ่ะ
มันต้องสลับกันลองดูก็ต้อง
เฮ้ยเป็นแผลนะเนี่ย ให้สองคนไฟกันน่าดูเลย
ใช่ โอ้ยต้อง double cast หมดเลยเนาะ อันนี้ขอร้องหน่อยไหมเสียงร้องขอฟังหน่อยนะคะ
เอาใครก่อนนะ
เอาใครก่อนดีแก้ม
แก้มแก้มแก้ม
เอาเพลงเดียวกันเลย
เอาเพลงเดียวกัน
แล้วร้องต่อกันเลยดีกว่า
อ่ะร้องต่อกันดู
เธอเอ๋ยที่เคยอิงในอ้อมกอดนี้ ไม่เคยเรียกร้องใดๆทั้งสิ้น เจ้าตัวน้อยไร้ร่องรอยมนทิน ชีวิตนี้ยอมพลีได้เพื่อเธอ รักแท้นำพาเธอมาสู่ใจ รักที่ไม่เกรงกลัวภัยจากไหนกล้ำกลายในราตรีอันแพรวพราว ยามดวงดาวทอประกายในดวงใจฉันได้รู้
รอบไหนดีคะป๋า
ได้
ได้ทั้งคู่เลยเหรอ
นี่ผมต้องต่อว่าคุณอย่างนี้แม่ผมต้องไปดูสองรอบไหมเนี่ย
นั่นคือเหตุผล
แยกไม่ออก
นั่นคือเหตุผล
ผมว่าถ้าคนเกลียดไม่ออกอารมณ์นี้แน่ๆ double cash double cash
ถือว่าถูก
คนเกลียดนี่จริงเลย
เพราะว่าแยกกันไม่ออกเลยเสียงดีทั้งคู่แล้วก็เสียงค่อนข้างคล้ายกัน
ไม่นี่คนชอบดูละครเวทีอย่างแม่ผมเนี้ยดูรอบนี้แล้วเดี๋ยวต้องไปดูอีกรอบอยากดูอีกคนหนึ่งซิเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหม
แล้วก็คงสนุกอยู่แล้วแม่ผมแฟนเลยนะ
ครับ
นี่ดูสี่แผ่นดินนี่ดูตั้งแต่นู่น
ไหนอะ
ไอ้นี่ก็อยากรู้เรื่องอะไร นี่เมื่อกี้นางเอกเขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องว่าเฮ้ยทำไมเอาคนเขาก็
อยากจะรู้
ก็สิบอะนะแบบเฮ้ยแบบสองคนนี้ทำไมมายังไงทำไมแบบไม่เอา
ค่ะ
ดาราดังๆเล่น
ใช่
พอดาราดังๆพระเอก ดังนะกันเดอะสตาร์
เอาการเล่นแล้วเป็นไงคะ
เอาทำไมเอากันเล่นเป็นเหมาะเหรออะไรอย่างเงี้ย
พอบอกว่าพระเอกดังเสียงดีฝรั่งเลือก
ไม่ก็มีบ้างเล็กน้อยครับแต่ว่า
เล่นเป็นคริสโอ้ยตายแล้วไอ้คิดมั้ง
บักคิด
บักคิดได้
บักคิดได้อะไรอย่างงี้ครับก็เป็นธรรมดาที่หลายๆคนอาจจะมองว่า คือด้วยบุคลิกของการอาจจะเป็นคนแบบหน้าไทยๆอะไรเงี้ย
ดูไม่ฝรั่ง
แต่ว่า
ไม่น่าไทยๆนะหน้า ไทยเลยเรา
ครับ ขอบคุณมากมากๆก็
ขอบคุณ
ออดิชั่นครับไปออดิชั่นแล้วก็พอ
ฝรั่งก็เลือกเอง
ใช่ครับฝรั่งเขาก็เลือกมาอะไรเงี้ย
คือเวลามิสไซง่อนไปเล่นอย่างไปเล่นที่ญี่ปุ่นเล่นที่เกาหลีเขาจะเอาคนญี่ปุ่นคนเกาหลีเล่นเลยเอาหัวดำเล่นเลยครับเขาไม่แต่งอะไรเลยด้วยซ้ำไป
ไม่แต่งนี่หมายถึงว่าไม่ต้องย้อม
ไม่ต้องย้อมไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วตรงละครเวทีมันอยู่ที่ศักยภาพและความการถ่ายทอด อารมณ์ แล้วก็สื่อตรงนั้นว่าได้ไหมนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าเชื่อได้เลยว่าเมื่อไปดูปุ๊บเนี่ย คุณอาจจะ งงประมาณ 5 วินาทีแรกแล้วหลังจากนั้น คุณเชื่อได้หมดว่านี่คือทหารอเมริกัน
การทำงานออกมาเนี่ยก็จะต้องดีมากแน่นอนนะคะ แต่เวลาการทำงานแต่ละอย่างแต่ละครั้งแต่ละวันเนี่ยละเอียดมากๆละเอียดจนถึงขั้นที่คุณเบนเนี่ย ถูกเคี่ยวสะเก็บไปฝันเลยเหรอคะ
ฝันเลยนอนฝันเลย
ฝันเลยเหรอคะ
คุณนอนฝัน
แต่ว่าเราอยากรู้ว่าฝันว่าอะไร
ละเมอถึงหรือไงหรือว่าอะไร
ตอนนี้ลามไปถึงคุณคิวแล้วด้วย
ทำไม
คือก็ฝันเป็นเรื่องในไส้ง่อนอะไรแบบเนี้ยฝันเรียกตัวเองเป็น engineer เรียกคิวเป็นจอนอะไรแบบเนี้ยเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยครับ
ไม่ในฝันคุณวาดภาพเป็นอะไร
ก็
หมายความว่าอะไร
อยู่ในเวียดนะอยู่ในไส้ง่อนอย่างเงี้ย
ฝันถึง character ที่ตัวเองเล่น
สภาวะสงครามมั่วซั่วไปหมดฮะ
ถามคุณคิวเลยคุณคิวเป็นไงประสบการณ์ ไม่เคยผ่านงานละครเวทีมาก่อนนะ
ไม่เลย
ไม่เคย
แรกเลยครับ
เป็นนักร้อง
ครับผม
เป็นนักร้อง
มาเล่นละครเวที งงไหมงงไหมอะไรเนี่ย
ก็งงเหมือนกันครับว่ารู้ตัวอีกทีเราทำอะไรกันอยู่ เราหันไปรอบตัวทำไมมีแต่คนอะไรก็ไม่รู้เรา นี่เราอยู่ที่ไหน
เคยคิดไม่เคยตอนนี้แบบเห็นเขากำลังเอ๊ะ อะไรอะไรอย่าง
มีครับช่วงแรกก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆเหมือนที่เรามาทำอะไรเราอะไรแบบ ปกติเราก็ร้องเพลงที่เป็นเพลงเราแต่งเองเราก็เป็นตัวเองบนเวทีแต่คราวนี้แบบ เราต้องเป็นตัวละครเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็แรก ๆ ก็รู้สึกโอ้โหจะรอดไหมเนี่ย
น้องนิว
น้องนิวน้องนิวก็ไม่เคยผ่าน เพราะนิวเป็นนักร้องนิวจิ๋วนะคะรู้สึกไงบ้าง
นักร้อง
ก็ตอนแรกก็ ที่ได้รับคำเชิญไปออดิชั่นก็ตกปากรับคำทันทีค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอยากลองเล่นถ้ามีโอกาสแล้วก็เลยลองเข้าไปดูแต่พอตอนแรก ๆ ที่ต้องแบบปรับพื้นฐานใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างยาก
ต้องปรับพื้นฐานเรื่องอะไร
เพราะว่าเราร้องเป็นนักร้องป๊อปอะค่ะ
เอาไม่เหมือนกันเหรอคุณบอย
ไม่เหมือนเลย
อ๋อเหรอ
ไม่เหมือนเหรอ
เพราะว่าคือในนักร้องป๊อปบางทีแล้ว เราร้องไมค์อยู่ตรงเนี้ย
ฮะ
อยู่ตรงเนี้ย
ฮะ
นะครับมันก็ร้องเบาๆร้องอะไรไปยังไงก็ได้ แต่ตอนนี้ไมค์เขาจะติดอยู่แถวๆเนี้ยหรือตรงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วลักษณะการ
เพราะฉะนั้นการ project มันต้องออกมาแล้วมันต้องชัดถ้อยชัดคำแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวเองเป็นตัวละคร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบทร้องในละครเวทีเนี่ยมัน ถ้าเทียบกับละครโทรทัศน์มันคือบทพูด มันก็คือบทพูดเวลาร้องไปคุณต้อง acting ไปด้วย
แต่มีตัวโน้ตกำกับด้วย
แต่มีตัวโน้ตกำกับ
คุณบอลคุณถามนิดนึงเวลาเล่นคุณกำกับละครเวทีเนี่ย คุณโฟกัสลงบนอะไร
จะดูจุดไหนเป็นจุดสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
จุดไหนเป็นจุดสำคัญคือมันอยู่บนเวทีหลายคนมากนี่มันไม่เหมือนกำกับละครหรือหนังอะไรเงี้ย
ว่ามี switching ว่าตรงนี้ close
เฟรมก็อยู่ตรงเนี้ยโอเคมึงเล่นตรงนี้อะไรเงี้ยไอ้เวทีมันใหญ่มาก
ดูยังไงกำกับยังไง
หน้าที่ผู้กำกับคือต้องกำกับว่าจะให้คนดูมองตรงไหน
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นภาษาของการกำกับตรงนี้คือ blocking ว่าเราจะโฟกัสตรงนี้นะ
ฮะ
เราจะให้คนดูทำมาดูตรงนี้นะ ไม่ใช่ดูตรงอื่น เพราะฉะนั้น blocking เป็นสิ่งสำคัญมาก มันเป็นภาษาหนึ่ง คือเหมือนกับว่าความรู้สึกของคนดูจะถ้าเผื่อเหมือนดูหนังบางทีแล้ว จะมี zoom in จะมี zoom out จะมี cut จะมี dissolve ละครเวทีมีหมดครับ เรื่องแล้วยิ่งเรื่องนี้นะ
เหรอ
ยิ่งเรื่องนี้นะ quick cut ด้วยนะ
ฮะ
มีแบบว่าฉาก มันจะมีฉากเด็ดที่เฮลิคอปเตอร์ลำสุดท้ายจะบินลงมารับ
มีฮอด้วย
มีเฮลิคอปเตอร์อยู่บนเวทีเฮลิคอปเตอร์ลำสุดท้ายบินลงมาที่ไซง่อนเป็นลำสุดท้ายเพื่อมารับคนไป เพราะฉะนั้นมันจะมีฉาก ข้างหน้าสถานทูตและข้างในสถานทูต
อืม
ตัดสลับกันครับ ถ้าเป็นหนังคือตัดสลับกันระหว่างข้างนอกที่คนแบบว่าช่วยด้วยเปิดประตูให้ฉันหน่อยข้างในทหารก็บอกว่าเปิดไม่ได้แล้วไม่ให้ไป
อันนี้มีตัดสลับบนเวทีให้ดู
ตัดสลับให้เห็น ต้องมาดูว่าอันเนี้ยเทคนิคของการ blocking ภาษาการ blocking มันเทียบเท่ากับหนังที่มันจะตัดสลับกันไปกันมาแบบระหว่าง
เอออันนี้
แล้วมันมาก
น่าสนใจนะ มีการดัดแปลงไหมเออพอเรามาเล่นไทย
เป็นแบบไทยใช่ไหม
เออเรามีดัดแปลงวิธีการเล่าเรื่องของเขาไหมหรือทุกอย่างเหมือนเป๊ะ
ทุกอย่างดำเนินแบบเขาแต่เราตีความแบบของเรา เราตีความแบบเราคือเราจะเน้นตรงไหนเรา จะตีความให้ตัวละครตรงนี้จะเหมือนกับว่า กว่าจะมีจุด พลิกผันในตรงนี้เนี่ย
ฮะ
มีความรู้สึกอะไรและด้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วผมว่าคนไทยจะเป็นคนชาติที่ละเอียดอ่อนกับเรื่องของความรักมากกว่าฝรั่ง โดยเฉพาะในเรื่องของความเชื่อในรักแท้รักอมตะคนไทยจะมีมากกว่าฝรั่ง เพราะฉะนั้นในจุดเนี้ยยังไงเราก็ต้องเราก็พิถีพิถัน
นี่ไซงอนขายอะไร จุดขายของมันขายอะไรไปดูแล้วเรื่องนี้เศร้าเตรียมผ้าขนหนูไปเลย หรือว่าเรื่องนี้โอ้โหเฮ้ย
มันมาก
ไปดูยิ่งใหญ่อลังการ
ผมว่ามันเยอะมากก็คือยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนด้วย setup ของสงครามนะครับในขณะเดียวกันมันเป็นโศกนาฏกรรมความรักที่อมตะ ซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้ความรู้สึกมันจะยิ่งใหญ่เข้าไปอีกนะครับในขณะเดียวกันบทเพลงก็เพราะมากผมว่าเป็นละครเวทีที่มีเพลงที่เพราะที่สุดเรื่องหนึ่งเลยของโลก นะครับด้วยท่วงทำนองด้วยอะไรต่างๆ แล้วก็จะเข้าถึงคนไทยได้ง่ายมาก อย่าไปคิดเลยว่ามันเป็นละครฝรั่งเอางี้
ละครฝรั่งบรอดเวย์มาแบบเฮ้ยเราไม่เข้าใจหรอกว่าอะไรอย่างเงี้ย
บอกได้เลยว่าอันนี้ละครไทย
ใช่นะ
เป็นละครไทยมาก ๆ แต่เป็นมาตรฐานที่ ทั่วโลกยอมรับแล้วก็ฝรั่งก็ยอมรับในสิ่งที่พวกเราทำ
มาตรฐานโลก เป็นไงคะน่าดูไหมคะป๋า
น่าดูน่าดูเดี๋ยวต้องไปดูเราเกาะแม่เราไปดูอยู่แล้ว
เราไปดูกันนะ
ไอ้แม่ผมจองตั๋วแล้วนะแม่ผมจองตั๋วนะแม่ผมเดี๋ยวต้องไปบอกแม่ดูสองรอบแม่มันอีกมีสองคนสลับกัน
ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะคะเข้มข้นทุกรสนะคะอย่างที่พี่บอยบอกจริงๆนะคะเมื่อกี้เห็นเกริ่นมาแล้วว่าเรื่องความรักของคนไทยเราเนี่ยเรื่องนี้เข้มข้นไม่แพ้กันแล้วก็เรื่องความรักของนักแสดงที่เล่นละครเวทีเรื่องนี้ก็ไม่แพ้กัน
อ๋อมันมีเรื่อง
เรามาเริ่มเรื่องความรักก่อน
อ๋อมีเรื่องมีนะคุณบอยนะ
อันนี้เราต้องคุยแค่แก่เกานะคะพี่บอยอนุญาตนะคะ
อันนี้ก็ไม่ทราบสิครับแล้วแต่ครับ
อันนี้ไม่ทราบในเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะคะเราต้องคุยแค่
เอาใครก่อนใคร
เอาคุณคิวก่อนดีไหมคุณคิว
นี่เหรอ
คุณคิวนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เอามีแฟนแล้วเหรอเรามีแฟนแล้วเหรอเนี่ย
เขามีแฟนเป็นสาวนอกวงการ
เหรอเป็นใครสาวงการเหรอ
ค่ะตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้วคะคุณคิวค่ะ
จะแต่งงานเร็วๆนี้
ก็
ไหม
โอ้ยยังครับก็
ยังโอ้ยใช้คำว่าโอ้ยอย่างนี้เหรอ
เรียบง่าย ว่าอันนั้นคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าตัวเราเองยังประคับประคองชีวิตเลยไม่ค่อยได้เลย
ไม่ในช่วงโอ้ยนี่แบบว่าถ้าเกิด
ป๋า
ผู้หญิงเขาดูอยู่ผู้หญิงเขาจะตกใจนะ
ไม่เป็นไรครับเป็นนิสัยผมอยู่
อ๋อเหรอทำไมยังไม่แต่งงานเพราะเรายังเอาตัวไม่รอดเลยเหรอถามจริง
ว่ามันผมเป็นคนไม่ชอบคิดอะไรที่มัน
ไกลไปเหรอ
ไกล
เอาพรุ่งนี้จะทำอะไรพรุ่งนี้โอเคไหม
มันฝันมันฟุ้งอะไรไป
ไม่ได้เอาไม่ได้
คือกลายเป็นว่าตอนนี้เราก็อยู่กับตอนนี้ให้ดีที่สุดไปแค่นั้นเองครับเพราะว่า
คิดเรื่องปัจจุบัน
มันยังไม่มามันยังไม่เกิดขึ้น
มันนี่ใครมัน
ไม่ใช่หมายถึงสิ่งเหตุการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ย
มันนี่คืออารมณ์นั้นมันยังไม่เกิด
ครับ
แสดงว่ายังไม่ได้วางแผนอะไรกับน้องคน
ขึ้น
ไม่มีครับก็คืออยู่กันอย่างเหมือนเพื่อนเหมือนอะไรกันมากกว่า
นี้ก็เรื่อยๆ ผู้หญิงเขาคิดจะแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่าเขาก็
ก็ไม่รู้ถ้าสำหรับผมมองนะคือคนที่เราอยู่ด้วยแล้วเราพูดได้ทุกเรื่องเขาก็คุยกับเราได้ทุกเรื่องแล้วเราก็
เต็ม 10ไหมเต็ม 10
อ๋อ
เต็ม 10เต็ม10
มัน
10 คะแนน10 คะแนนให้
พอแล้วสำหรับผมเพราะชีวิตผมเรื่องพวกนี้มันไม่มีความหวือหวาไม่มีอะไร
นี
จริงหรือเปล่าเหมือนพี่ชีวิตพี่ก็ไม่หวือหวากับแบงค์จริงไม่หวือหวาทุกวันนี้นอนกันแห้ง
่ บ้า
หลายครั้งพี่ก็อยากหวือหวา
เดี๋ยวสิของคุณเป็น
ขำอะไร ของคุณน่ะ
เอาปกติมากเลยครับ
ความรัก
อืม
อ้าวไอ้นี่ไม่หวือหวานี่ปกติ
จริงเหรอ
ครับก็เหมือน
ชีวิตเรียบๆง่ายๆ
ใช่ครับอยู่บ้านทำกับข้าวกินกันนอนตื่นอะไรแค่นี้ครับ
เหรอ
ครับ
เรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆไม่หวือหวา
แค่นั้นเลยเหรอ
ไม่ เดี๋ยวสิเห็นว่าคุณเบนฝันว่าคุณเบนอยากจะมีลูก
ครับ อ๋อนั่นเป็นเรื่องที่คิดเอาไว้
อ๋อ
ครับ
แล้วจะมียังไงหรืออะไรวางแผนยังไงไว้
มันเป็นเรื่องของเทคนิคครับ ก็มันเป็นเรื่องของเวลาด้วยแล้วก็ ด้วย วัยด้วยอยากจะให้โตกว่านี้อีกสัก5 ปีเงี้ย
ยังจะโตอีกเหรอ
คุณเบนอายุเท่าไหร่ขอโทษ
ตอนนี้30แล้วครับ
อ๋อโอเค
เปลี่ยนเรื่องไหมครับ
ไม่ต้องแหมมีบ้างสิ
ครับก็ผมไม่ได้มีอะไรพิเศษก็เป็นคู่รัก ปกติทั่วไปครับ
ค่ะ โอเค มาถึงน้องนิวฮอตฮอตสาวฮอต สาวฮอต
จริงเหรอ
คะ
มีแฟนยังคะ
มีแฟนแล้วเหรอหนูมีแฟนแล้วเหรอ แล้วนี่อ้าวยิ้ม
อ้าวมีแฟนยัง
ค่ะ
มีแล้วคบกันมากี่ปีแล้วคะ
3 ปีค่ะ
3 ปีแล้วเหรอแล้วเป็นยังไง จะมีอนาคตกันไหมคะ
ก็นี่ว่าคบไปเรื่อยๆมากกว่า ก็ตามภาษาแบบหนุ่มสาวเวลาคบกันก็จะนับว่าเอ้ยคบ1 เดือน
2
2 เดือน 3 เดือนอะไรเงี้ยตอนนี้แบบหันมาดูอีกทีโอ้ต้อง3 ปีแล้วเหรอ
เอางี้
เริ่มแล้ว
เอางี้ตอนนี้นะหนูกับแฟนหนูเนี่ยนะ
ค่ะ
ไปนั่งกินข้าวกันมันเล่าเรื่องอะไรหนูก็ยังขำอยู่หรือเปล่า
ขำไหม
ก็โอเคค่ะขำอยู่
เราสังเกตดูง่ายๆนะ เราไปร้านอาหารร้านไหนนะแล้วเห็นผู้ชายผู้หญิงนั่งด้วยกันนะ
แล้วเป็นยังไงคะ
ถ้าผู้หญิงขำไร้สาระนี่นะ
เอ๊ะ
แสดงว่ามันเพิ่งจีบกัน
อ๋อ
พี่เคยไปพยายามนั่งฟังแล้วมันคุยเรื่องอะไรว่ามัน แล้วพี่อยากจะบอกว่าไอ้ผู้ชายมุกเสี่ยวมาก
แต่ผู้หญิงขำมาก
นั่นเป็นโต๊ะที่คบมานานแล้วครับ
โต๊ะพี่กับเมียเหรอ
โต๊ะคบ
เมียหันนี่ผัวหันนี่
อย่างของน้องนิวอ่ะน้องนิวอ่ะ ดูแลกันยังไงคบกันยังไง
ก็คือเรา คุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อะไรนิสัยอะไรเงี้ยเหมือนกันกิจกรรมเหมือนกันหมดเลย
แสดงว่าเพิ่งรักกัน
เขา3 ปีแล้ว
3 ปีนี้ยังถือว่าจิ๊บจ้อยลอง30 ปี3 ปีนี่คุยเลยได้ทุกเรื่อง30 ปีคุยไม่ได้สักเรื่อง
ไม่ใช่ ทำไมพี่บอยหัวเราะเหมือนมีความในใจอะไรบางอย่าง
แต่มีแน่ช่วงนี้ภรรยาผมไม่ค่อยขำ
นี่ไง
หัวเราะ
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้วกี่ปีครับ
ฮะ10ครับ
เข้าโซนแล้วเลขสองตัวเลขสองหลักแล้ว
เลขสอง
เลขสองหลักแล้วกันนี่ว่า
อ่ะอุ๊ยแม่
เบรกที่แล้วช่วงที่แล้ว น้องฉัดมา เป็นแฟนกันเปล่ากับน้องฉัดเนี่ย
เออ
ยิงตรงเลยยิงตรงเลย
มากเลยครับ
เปี้ยงเลย
ครับ เป็นเพื่อนกันครับ เพื่อน
มีคำถาม
โทมัสเต็ม10ครับ การคบกันของคุณโทมัส10คือเป็นแฟนกันแล้ว
ครับ
ของคุณระดับไหน
นี่เดี๋ยวก่อน เราถามน้องฉันมาแล้วน้องฉันได้ตอบระดับมาแล้วนะ
คุณตอบไม่ตรงนี่น้องก็มีเครื่องเลยนะเว้ย
เขาก่อน
ไปเล่าอะไรไม่มีขำอีกเลยนะผมจะบอก
คล้ำเลย
คล้ำเลยคล้ำออกม่วงออกม่วง
ครับ
ออกม่วง
ตอบจริงเหรอฮะ
ตอบจริง
น้องก็ตอบแล้ว
ผมตอบ
แล้วแฟนคลับคุณไม่ได้ดูด้วยตอนนั้นน่ะ
ครับ
นะ
ขอให้หยุด
เขาตอบว่าอะไรอ่ะ
ขอให้หยุด
เฮ้ยไม่ได้ดิ
ตอบไม่ได้เหรอ
เออ ไม่ใบ้ด้วยไม่ใบ้ด้วย
7 7ครับ
7เหรอ
เฮ้ย
โอ้โหโอเคโอเคโอเคตบมือเลย
น้องฉัดเขาตอบมาว่า
ประมาณ8
8
7ก็โอเค
7.5 7.5
ไม่ทันละคุณไม่ทันละคุณ แต่ก็โอเคถือว่าโอเค
ให้สุดท้ายคุณบอยฝากถึงละครเรื่องนี้หน่อยนะฮะ
ครับ
เพราะจุดเด่นมีไส้งอนอะไรทำให้ อะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากจะฝาก คนที่ชอบดูละครเวทีนะครับ มาดูเรื่องนี้แล้วจะประทับใจมากๆมันจะสุดยอดมากๆเป็นสุดยอดของละครเวทีระดับโลกแล้วเราได้รับเกียรติอย่างสูงมากจาก และก็ความไว้วางใจจากฝรั่งให้ทำเป็นภาษาไทยนะครับ มันเป็นเรื่องความรักอมตะที่ลึกซึ้งแล้วก็เพลงเพราะมาก มันกระแทกหัวใจมากๆนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูละครเวทีก็มาดูก็จะรู้ว่าทำไมคนทั่วโลกเขาถึงดูแล้วเขาถึงรักที่จะดูละครเวทีกันนะครับแล้วก็สำหรับคนที่เคยดูมิสไซ่ง่อนมาก่อนแล้วนะครับ มาดูแล้วก็จะรู้ว่า คนไทยทำได้ คนไทยเก่ง
ใช่
โอเคครับ ใช่
การันตีกันได้เลยนะคะว่าเป็นละครที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ละครของบรอดเวย์ของเมืองนอกอย่างแน่นอนนะคะ และวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ พี่บอยถกลเกียรติและนักแสดงทั้ง 6 คนจากละครเวทีเรื่องมิสไซ่ง่อนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจากท็อปช็อปค่ะ และมิสเซลฟิชค่ะ เครื่องประดับจากนุแอนนกแอดสวนจตุจักรค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันศุกร์หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเถิดวันวานวันวานผ่านไป
โพลิพัทจัดให้